สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้อง พ้อกับแรงงานเกษตรเกาหลีนะครับเนาะ มื้อเนาะ มีลงทะเลครับผมพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาวเย็นครับผม หนาวเย็น อุณหภูมิติดลบครับช่วงนี้ครับ สวยๆ 2 โมงเช้า 3 โมงเช้าแล้วครับผมพี่น้อง แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ครับ เพราะหน้าหนาวช่วงนี้ครับผม เย็นแฮงครับ ยามมื้อเช้านี่ปวดมือปวดเท้าครับผม ยามมื้อเช้า สวยมากนะ ไคแน่ขนาดแดดแฮงนะครับมื้อนี้ แดดออกก็ยังหนาวอยู่ครับตอนนี้ครับ เนี่ยเบิ่งครับผม เถ้าแก่ให้มาลงทะเลครับมื้อนี้ครับ มื้อวานเป็นวันหยุดของผม หยุดไปมื้อหนึ่ง พักผ่อน เฮ็ดจิ้มจี่ยาวครับผม ก็เลยหยุดพักผ่อน หยุดปีใหม่ละ เถ้าแก่ให้หยุดมื้อเดียว มื้อนี้ก็มาลงผักครึ่ง สามสี่ถังครับ ก็เลยแล้วเราก็เลยมาต่อลงทะเลครับผม มาตักสาหร่ายครับพี่น้อง มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสาหร่ายในทะเลครับ ที่แนมเห็นอยู่ไกลๆ เขาเลี้ยงสาหร่ายเด้ครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นท่าน้ำที่เขาลงครับ เป็นท่าเรือที่เขาจอด ถ้าเอาพวกสาหร่ายขึ้นลงครับผม นี่ครับ เอาสาหร่ายขึ้นสาหร่ายลงครับ ตรงนี้ละ นี่ครับ มีเครนมีอหย่างนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งที่พุ้นครับ คน แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันลงเฮ็ดอยู่ครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ยังบ่ลงเฮ็ดครับผมตอนนี้ เพราะว่ารอรถมาเอารับของครับ รอรถมาเอาสาหร่ายอยู่ ก็เลยยังบ่ทันตัก แต่ว่าสาหร่ายเก็บขึ้นมาจากทะเลแล้วครับ เก็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อยู่เรือพุ้นครับ อยู่เรือพุ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจักคราวครับผม พาพี่น้องชมบรรยากาศกัน เย็นๆ ก่อนผม เย็นแฮงนี่พี่น้อง หนาวแฮงครับผม อุณหภูมิตอนนี้ก็ติดลบครับ ช่วงนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ -2 -3 ครับตอนนี้ครับผม ทางทะเล พาพี่น้องเบิ่งทิวทัศน์ก่อน ข้างๆ ทะเลก่อนครับผม งามบ่ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ฝั่งพุ้นงามพี่น้อง มีเกาะเล็กเกาะน้อย แล้วก็มีหมู่บ้านคนอยู่ข้างทะเลครับ นี่เป็นชายฝั่งมันครับ แถวที่ผมอยู่ครับผม นี่เนาะ พุ้น ฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ฝั่งนี้ครับผม อยู่ไกลๆ พุ้นครับ แนมเห็นอยู่ครับ เป็นหลังคา อยู่นำชายไอ้ฝั่งทะเลเนี่ยครับ เขาเจ้าอาศัยอยู่ เป็นหมู่บ้านของเกาหลีเขาอยู่ครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสาหร่ายจักคราว ย่างเบิ่งสาหร่ายกัน สาหร่ายที่เขาขึ้นมาจากทะเลแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นที่เขาเลี้ยงไว้แล้ว เขาไปกู้มา เขาไปเก็บมาแล้วครับ เอาเรือปั่น จะมีเครื่องปั่นอยู่ในเรือครับ มีเครื่องปั่นอยู่ในเรือครับ เอามาเต็มคันเรือแล้วครับผม สงสัยมื้อเดียว มื้อนี้สิรอบหนึ่งครับผม แล้วก็ตักขึ้นรถ ตักขึ้นรถแล้วก็น่าจะได้กลับแล้วครับผม มื้อนี้ เกาหลีลงตักครับผม เกาหลีลงไปเก็บกู้ขึ้นมาแล้ว ต้องให้คนไทยมาตักครับ ตักขึ้นรถครับผม ตักใส่กระสอบบิ๊กแบ็คเขาครับ หนาวๆ ก็เฮ็ดงานนี่ครับ ปีใหม่ก็ยังเฮ็ดงานเลยเกาหลีครับผม บ้านเฮาก็พักผ่อนครับผม พากันกินครับบ้านเฮาครับ แต่ขอเถ้าแก่หยุดได้แค่มื้อเดียวครับ นี่ก็เป็นเครนไว้สำหรับยกครับ ยกสาหร่ายพี่น้องนะครับ มีเครนยกขึ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างลงเบิ่งสาหร่ายเข้า อันนี้เป็นเถ้าแก่ครับ เจ้าของครับผม เก็บกู้ขึ้นมาแล้วครับ หนาวแฮงพี่น้อง ผิงไฟก่อน นี่ครับ 감사합니다요.
대답을 해, 시원찮게 뭐. 해야지. 이거 만두 먹어. 만두 먹어.
กินกาแฟเด้อ นนท์ กาแฟดำ กาแฟแม่
일로 와. 먹는지 안 먹는지 말을 안 하네.
นี่
저기 또 두 놈 두 개 더 다 했어.
พากันกินกลางทะเลครับผม เนี่ยเกาหลีครับ กาแฟดำ
와, 커피 마셔.
กาแฟ เอาไหม น้องบอกกาแฟเอานนท์ มากินกาแฟไหม อากาศเย็นหนาวแฮงครับพี่น้องเอ้ย
ยังไงได้ไอเทียด
<laughs> ด่าดีคือสิตายพ่อใหญ่นี่ <laughs> กักๆ
ได้ไอเทียด
นี่ดิพ่อใหญ่ เราใส่ดีพ่อใหญ่เนี่ย เสื้อดำนี่
พ่อใหญ่เราเสียงตาบางคนดี
<laughs> มักใส่
แล้วเป็นพี่น้องกันแหละ
เพิ่งมาพ่อใหญ่นี่ วิถีเกาหลีครับผม
มาเบิ่งวิธีกินกาแฟครับ
นี่ นี่ <laughs> นี่ยังไม่กวน ไปพี่น้องเบิ่งสาหร่ายกันครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งสาหร่าย เอากู้ขึ้นมาแล้วครับ ถ่ารถอยู่ตอนนี้ครับพี่น้อง ยังบ่ได้ตักดอกครับ ครับ เป็นสาหร่ายพี่น้อง ครับ สาหร่ายที่เอาขึ้นครับผม ที่เอาขึ้นมาจากทะเลแหละครับผม เขาเลี้ยงไว้ครับ ย่างๆ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาเบิ่งวิธีเอาตักขึ้นรถให้พี่น้องเบิ่ง สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นตอนนี้ยังถ่ารถอยู่ บ่ทันมา มาเบิ่งสาหร่ายนั่นก่อน บายเบิ่งก่อน เป็นจั่งใดสาหร่ายที่เขาเลี้ยงนะครับพี่น้อง เขาเลี้ยงในทะเล ต่อช่วงเลี้ยงผมก็ได้เอาลง ได้มาเอาลงอยู่ครับ เฒ่าแก่ก็ให้มาเอาลงช่วยเขาเจ้าอยู่ แต่ว่าประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ที่เขาเลี้ยง 2 เดือนกว่าๆ นะครับ มันพอเก็บเกี่ยวแล้วครับ เขากู้ขึ้นมาครับผม เป็นหน้าเก็บเกี่ยวสาหร่ายของเขาช่วงนี้ครับพี่น้อง ส่วนมากหน้าหนาวจะมีงานทะเลนะครับ หน้าหนาวครับผม นี่พี่น้อง สาหร่ายครับ นี่ครับ มันเป็นจั่งซี้ครับ เอาไปเฮ็ดกิน ไปใส่ต้มจืด แล้วเขาเอาไปแปรรูปเป็นแผ่นๆ นะครับ เกาหลีเอาไปแปรรูป เฮ็ดเป็นแผ่นกินกับข้าวนะครับ เวลาเขากินข้าว เขากินหยังครับ เฮ็ดเป็นขนมสาหร่ายนะครับ นี่นะครับ ที่เขาเฮ็ด เอาไปเฮ็ดเป็นขนมเป็นแผ่น นะครับ เต็มเรือเลยครับพี่น้อง เป็นตันเลยครับอยู่นี่ ตัน 2 ตันแล้วครับอยู่นี่ 2 ตันกว่านะครับ หนักน้ำครับผม นี่นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิตักแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนเพิ่นตักครับ สิเวลาถ่ายสนุกพี่น้อง ถ่ายแต่เฮ็ดงาน นี่ครับ เรือที่เขาใช้เก็บเกี่ยวพี่น้อง ตัวกลมๆ ยาวๆ นี่สามารถหมุนได้ครับ ก็จะมีเอาสะพายสาหร่ายนี่ เส้นสาหร่ายขึ้นพาดไว้ ขึ้นพาดมันก็จะหมุนเองครับ หมุนสาหร่ายลงเองครับผม ลงในนี่ครับ ที่เขาเก็บขึ้นมาเนี่ยครับผม เทิงหนาวพี่น้องเอ้ย เย็นแฮงครับผม เอาละครับผม พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ